สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับ เอาวันนี้ช่างหำมีสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เครื่องยนต์มาฝากนะครับผม อาพอดีช่วงนี้อากาศร้อน อรถยนต์ หลายๆคันเกิดอาการความร้อนขึ้นสูง overheat เครื่องฮีทเครื่องพังฝาสูบโก่งฝาสูบแตกหม้อน้ำทะลุ เดี๋ยวช่างหำพามาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง และเราจะป้องกันได้อย่างไร โอเค คำว่า overheat หรือว่าความร้อนขึ้นสูงกว่าปกติ นั้นเกิดจากสาเหตุได้หลายสาเหตุนะครับ อ่าคือหลักๆเลยพูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยคือระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือว่าทำงานไม่ดีนั่นเองนั่น นั่นเองครับผม ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์มีอะไรบ้าง หลักๆเลยก็จะมีน้ำ น้ำที่อยู่ในหม้อน้ำ น้ำ ปั๊มน้ำ ที่ทำให้น้ำวนในเครื่อง ปั๊มน้ำ แล้วก็วาล์วน้ำ วาล์วน้ำคือตัวควบคุมอุณหภูมิที่ผมได้เล่าไปในคลิปก่อนๆแล้วตัวควบคุมอุณหภูมิให้อุณหภูมิคงที่อยู่ในที่ระดับที่เครื่องยนต์ต้องการและเหมาะสม และก็หม้อน้ำ หม้อน้ำหม้อน้ำคืออะไร หม้อน้ำก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับผม หม้อน้ำจะทำหน้าที่ เอาน้ำร้อนวนเข้ามาแล้วก็ ดูดอากาศผ่านโดยพัดลมนี่พัดลม ฟรีปั๊ม ทำน้ำร้อนวนเข้ามาในหม้อน้ำ ระบบระบายความร้อนก็จะ ทำงานอย่างนี้นะครับ หลักการทำงานของระบบระบายความร้อน ก็คือ น้ำ ตอนเราสตาร์ทเครื่องชึ่งขึ้นใหม่ๆน้ำก็จะยังไม่ทันไม่วนนะครับผมเพราะว่าอุณหภูมิยังไม่ถึงที่เครื่องยนต์ต้องการ วาล์วน้ำก็ยังไม่เปิดทำให้น้ำทุกส่วนใน รถยนต์ ไม่ได้ไหลวนแบบ เร็วนะครับแต่ก็ เวียนได้นิดหน่อยเพราะว่าในวาล์วน้ำจะมีรูระบายนิดหน่อยทำให้น้ำเวียนได้นิดหน่อย เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ สักพักประมาณห้านาทีสิบนาที เครื่องยนต์ก็จะมีอุณหภูมิร้อน จนถึงขีดจำกัดของวาล์วน้ำ วาล์วน้ำวาล์วน้ำวาล์วน้ำจนถึงขีดจำกัดของวาล์วน้ำที่แปดสิบสององศาหรือ เจ็ดสิบหกจุดห้า องศาแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คัน เมื่อ วาล์วน้ำอุณหภูมิถึง ขีดจำกัดของวาล์วน้ำวาล์วน้ำก็จะเปิดพอวาล์วน้ำเปิด เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ที่มันทำงาน เครื่องยนต์ที่มันทำงานมันก็จะฉุดใบพัด ใบพัดปั๊มน้ำที่อยู่ข้างในใบพัดก็จะปั่นอยู่ตลอดเมื่อวาล์วเปิดปุ๊บ น้ำ ที่ร้อนก็จะวิ่งขึ้นมาก็จะวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาเข้าหม้อน้ำ เข้าหม้อน้ำแล้วก็กระจายตัวใน ในช่องของหม้อน้ำแล้วพัดลมก็จะดูดเอาความร้อนออกไป เมื่อพัดลมดูดเอาความร้อนออกไป น้ำก็จะวิ่งออกจากหม้อน้ำผ่านท่อด้านล่างเข้าเครื่องยนต์ผ่านตรงวาล์วน้ำเหมือนเดิมก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับผม สาเหตุ สาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดเครื่องยนต์ overheat หรือว่าเครื่องความร้อนสูง หม้อน้ำตัน วาล์วน้ำไม่ทำงานใบพัดปั๊มน้ำ ถูกน้ำกัดกร่อนสนิมกินกันจนไปหมดแล้ว สายพานพัดลมหย่อนฟรีปั๊มทำงานได้ไม่เต็มที่ ถ้าทุกอย่างอยู่ในระบบที่สมบูรณ์เครื่องไม่ heat ไม่ overheat ความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนนะครับผม ยกตัวอย่างคันนี้ก็เช่นกันนะครับผม คันนี้ก็เช่นกัน ระบบ การไหลเวียนของน้ำก็จะเหมือนกันในทุกๆเครื่องยนต์ในทุกๆรูปแบบนะครับผม แล้วก็ส่วนที่ เราควรระวัง ก็คือหนึ่งเลย ต้องผสมน้ำยากันสนิม ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหล่อเย็นโตโยต้าอีซูซุ นิสสันมิตซูบิชิคูโบตงโบต้าอะไรก็ได้ใช้ได้หมดนะครับผมใส่เพื่อไม่ให้เป็นสนิมถ้าเกิดสนิมแล้วในระบบมีสนิมแล้วจะล้างยากมากเพราะว่าล้างยังไงสนิมก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมทำยังไงสนิมก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วสนิมก็จะไปอุดรูช่องตาน้ำต่างๆทำให้ตาน้ำตันทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ overheat ทำให้ความร้อนขึ้นสูง หลักๆเลย ที่จะป้องกันได้ก็คือหนึ่งมันตรวจดูแลน้ำ เอ้ยไม่ใช่หนึ่ง ผสมน้ำยาหล่อเย็น ลงในระบบน้ำสองมันดูแลน้ำในหม้อพักให้อยู่ในแล้วก็ในหม้อน้ำให้อยู่ตลอดเวลา อ่า ซึมถ้าไม่ซึมไม่แตกไม่รั่วไม่มีปัญหา น้ำก็จะอยู่เท่าเดิมตลอดเวลาร้อน น้ำก็จะขยายตัวดันไปอยู่ในหม้อพัก เวลาเย็นน้ำก็จะหดตัวดูดกลับเข้ามาในหม้อน้ำเต็มเหมือนเดิม อย่างที่สาม อันดับแรกคือให้เน้นเลยนะครับอันดับแรกเลยให้ผสมน้ำยาหล่อเย็นน้ำยากันสนิมลงหม้อน้ำอันดับที่สองรักษาระดับน้ำ อันดับที่สามอ่ามันเช็คดูฟรีปั๊มว่ามันหนืดไหมความหนืดก็จะ อ่าไม่ ความหนืดของฟรีปั๊มก็จะ อ่า ถ้าอยากรู้ว่ามันหนืดไหมสตาร์ทเอามือจับไว้แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งสตาร์ทเครื่อง ถ้า มันแรงฉุดมันน้อยก็แสดงว่ามันมาน้ำยาฟรีปั๊มมาเติมได้นะครับ อ่าสามมันตรวจดูสายพงสายพานน้ำมันฟรีปั๊มว่าระบบพัดลมยังดีอยู่ไหม สี่ หม้อน้ำควรล้างในทุกๆปีนะครับผม หม้อน้ำควรล้างในทุกๆปีถ่ายเก่าที่เติมใหม่ล้างระบบน้ำ ห้าก็ ท่อต่างๆว่ามีรอยแตกรอยรั่วไหมระดับน้ำอยู่ในปกติไหมอ่า หก หกมันดูว่า เวลาเราขี่เวลากลางคืนมีแมงเม่ามีอะไรติดตามแผง หม้อน้ำหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราขับเร็วๆลมมันจะโกรก มันจะโกรกถ้าเกิดมีอะไรมาอุดไว้มันก็จะโกรกไปไม่ได้มันก็จะเกิดความร้อนสะสม หก น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องนี้ก็สำคัญนะครับผมห้ามให้ อยู่ต่ำกว่าขีดเกณฑ์ ต้องอยู่ในเกณฑ์เท่านั้น โอเคครับผม และผมถ่ายคลิปถ่ายคลิปนี้ผมมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งมาเล่าให้เพื่อนๆ เอฟ ซี สายช่างได้ฟังกัน มาให้คนรักรถกันก็คือ จอดเวลาเราอยู่ทั้งลมที่ลมโกรกเข้าห้องมันไม่แรงอ่า ทำไมลมถึงไม่แรงบางบอกน้ำมันฟิล์มบางบอกว่าต้องไปใส่ใบพัดไปผม เคยเจอปัญหานี้ จะมีแมงนะครับปัญหานี้โดยส่วนมากจะมีแมงเม่า อ่าเวลาเราขี่กลางคืนนะครับเวลาเราขี่รถตอนกลางคืน อ่าปัญหาที่ว่าเปิดฝากระโปรงเครื่องจอดอยู่นั้นความร้อนชอบขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าลมโกรกที่ดูดมาจากหม้อน้ำที่มาโกรกเครื่องดูดเอาไอร้อนจากหม้อน้ำได้เพราะอะไร ผมเคยเจอมาครั้ง เวลาใช้งานกลางคืน ขี่ๆไปชนแมงเม่าแมงอะไรต่างเต็มเลยมีรู ทีนี้พัดลมก็ดูดไปไม่ได้ อ่า พัดลมดูดไปไม่ได้ทำให้ความร้อนขึ้น โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องช่างหำ DIY ได้นะครับผมมีปัญหาเรื่องรถ มีประโยชน์มีสาระเรื่องรถเดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังอีกในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ